400 ປາຍ
ລາວເຮ 400.
ກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນນະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ YUB AVERN. ສຳລັບຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ໃນໝູ່ບ້ານ ບ້ານຂອງຂ້ອຍເນາະ ໂดຍສະເພາະກໍນາຍບ້ານເນາະ ນາຍບ້ານສັ່ງໃຫ້ປິດດ່ານເນາະ ດ່ານໃນລະຫວ່າງເຂດດິນບ້ານຂ້ອຍກັບດິນບ້ານຄົນອື່ນເນາະ. ນາຍບ້ານຂອງຂ້ອຍເຂົາຈະມາເຮັດດ່ານ ແລ້ວກໍເຂົາປິດໄວ້ເນາະ ບໍ່ໃຫ້ຄົນໃນອອກ ແລ້ວກໍຄົນນອກເຂົ້າມາເນາະ. ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງທີ່ໂລກລະບາດຮ້າຍແຮງຢູ່ລາວເຮົາເນາະ ເພາະສະນັ້ນຢູ່ບ້ານນອກເຮົາກໍຕ້ອງມີການປ້ອງກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂອເຄ ທຸກຄົນສາມາດຕິດຕາມເບິ່ງຕິດຕາມຊົມວ່າເຮົາຊິປິດດ່ານເຮັດດ່ານແບບໃດເນາະ ຢູ່ບ້ານນອກມັນແຕກຕ່າງຄືໃນເມືອງເປັນຈັ່ງໃດນະ ກໍສາມາດຕິດຕາມຊົມໄດ້ຍາວໆເລີຍນຳຂ້ອຍເນາະ. ນີ້ແຫຼະໝູ່ບ້ານບ້ານເຮົານີ້ ເຂົາປິດດ່ານເນາະ ປິດດ່ານເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງທີ່ວ່າໂລກລະບາດຮ້າຍແຮງເນາະ ເພາະສະນັ້ນຢູ່ບ້ານນອກເຂົາກໍເລີຍມີການປ້ອງກັນເນາະ ປ້ອງກັນແບບນີ້ແຫຼະ ເຂົາເອີ້ນວ່າປິດດ່ານເນາະ ບໍ່ໃຫ້ຄົນເຂົ້າຄົນອອກເນາະ ເຂົາຈະເຮັດຮົ້ວເນາະ ແລ້ວກໍເອົາໃບໄມ້ມາໃສ່ເນາະ. ຖືວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະເນາະ ປ້ອງກັນແນວອື່ນບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ບໍ່ມີແພດບໍ່ມີໝໍ ເຂົາກໍເລີຍເຮັດແບບນີ້. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍບ່ອນທາງທີ່ແຄບທີ່ສຸດ ດຽວເຮົາຈະມາເຮັດຮົ້ວເນາະ ເຫັນບໍ່? ປ້ອງກັນຄົນໃນຫ້າມອອກ ຄົນນອກຫ້າມເຂົ້າເນາະ. ສະເພາະໃນຕອນນີ້ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາກໍເຂົາຊາຫຼາຍຄົນແຫຼະເນາະ ເຂົາຢ້ານ ໂດຍສະເພາະຢູ່ພາກໃຕ້ເຮົາກໍມີຜູ້ຕິດເຊື້ອແລ້ວສອງສາມຄົນ ຕາມໄດ້ຍິນຂ່າວຫັ້ນແຫຼະ ກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຕົວຈິງດອກ ຍິນຂ່າວຊື່ໆເນາະ. ຖ້າເວົ້າໄປຜິດພາດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເນາະ. ນີ້ ໝູ່ບ້ານບ້ານເຮົາກໍເບິດສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ເຂົ້າມາເຮັດ. ແຕ່ວ່າດິນເບື້ອງລຸ່ມນີ້ດິນຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ ບ້ານອື່ນເນາະ ແຕ່ວ່າແຕ່ນີ້ຂຶ້ນເທິງນີ້ບ້ານຂ້ອຍ ດິນບ້ານຂ້ອຍເນາະ. ນີ້ແຫຼະຊາຍແດນລະຫວ່າງດິນບ້ານເຂົາກັບບ້ານຂອງຂ້ອຍນີ້ ເຮົາກໍມາເຮັດຢູ່ນີ້ແຫຼະ ບ່ອນປິດດ່ານເນາະ ເຂົາເອີ້ນວ່າ.
ນີ້ຖ່າຍມານີ້ແຂວເຈິງ ອັນນີ້ <laughs> ຢູ່ນີ້.
นี่แหละแม่ยิงบ้าน AVERN เฮา
นี่ เด็กน้อยก็มาหลายคนแล้ว มาเฮ็ดเวียกสวยนำเนาะ ตัด ไม้นี่แหละมาเฮ็ดหัว
มามึง
นี่ แต่ว่าตอนนี้ก็สภาพอากาศก็บ่ค่อยดีปานใดนะเบิ่งคือฝนสิตก มีเมฆมีหมอกปกคลุมอยู่
มันเดาคนนึงแต่จ้า
นี่ มีการจัดในการเว้นยามและอยู่นี่ มือหนึ่งนี่สองครอบครัวนะเขาจะมายามมาเบิ่งอยู่นี่มีคนเขามาเขาก็ ตีกลับเนาะบ่ให้เขามาในบ้านเฮาเนาะ เขาจะเฮ็ดอยู่นี่แหละเขาเฮ็ดอันป้อมยามเนาะ เขาจะเฮ็ดป้อมยามอยู่นี่ มือหนึ่งสองคนหรือว่าสองครอบครัวนะมาเบิ่งมายามอยู่นี่เปลี่ยนกันเอาเนาะ นี่เห็นบ่ เขาจะเอาไม้มาเสียบใส่นะ มัดเอา
อ้าวก็ดีอ้าว
ก็เลยยังเป็นนับจ้าง
นี่แน่นดีอยู่
ยามเต้นบ่ให้ละลำยามต้นก็ยังอะไรยาม
กูเลยก็
บอกได้เราอยู่ยาม
ตักไปนะ สนอกก็ไม่
บ่ไปโอ้เลยยามมาราวิทเจ็ดเนาะเอาตึกเจ็บสีโมงแล้ว
เฮ้ยยังโดน อย่าโก้ที่มองอันไหนไม่ติดหกโมงก็ยังมีแลนอยู่โว้ย กว่าป้าย
ยาม
ไงช่วยแล้วหน่อยเรา
เขาจะเอาด้วยตอกมามัดใส่นะเห็นบ่
ไงไปเลิกติดเราแป้
เรียกว่าเปลือกไม้เขาจะมัดใส่
แน่
มันบ่มีด่านแบบอยู่ในเมืองเนาะอยู่บ้านนอกมันก็แบบสิแบบนี้แหละ
เราปูน ก็กูได้ให้ก็
นี่
เรามาโดยังมี
เฮ็ดหัวนี่ก็สูงเติบนะนี่ วิด ซำหัวเฮา ความสูง
คือดอกไม้เลยตุ้ย
ฮัลโหล
ยืนห้องก็ดูมากรางนอก
เทียนสหายไป
เทียนติด
เห็นบ่อยู่เทิงฮะ แค่คนเขาสิออกไปนอกแต่ว่าเขาบ่ให้เนาะ กักไว้เลยแล้วเพราะว่าเราเฮ็ดปิดด่านแล้วเนาะ ต้องได้กลับคืนอีกกลับเมื่อบ้าน คือว่าอ่อนและคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าเนาะ
โอ้ไป
ตอนนี้ก็ป้องกันโรคระบาดที่ร้ายแรง
โอ้ไปนะเรา
จงรักษาหั่นแหละ
เวอันนี้ กระจ้าเราอันนี้
อยู่บ้านเนาะ
ก็ ปูนมา อยู่ก็ยังก็แจกกันเหนียวนะ
เห็นบ่
เด้ง
อันนี้แม่นตอกเขาจักตอกเขามัดใส่หัวเนาะ
โยก็บอกเอามาก็บอกนกแต่มา
ตอนนี้ก็เฮ็ดหัวเรียบร้อยแล้วกันไว้ทาง
โย่เฮ้ย
เนาะ
ยิงตั้งนานให้ทำทาง แต่ก้าเอ้ย ไป
แต่ส่ำนี้แหละแต่ตอนแรกเขาจะเอาป้ายมาติดใส่อยู่บนหัวนี่แหละ แล้วก็ มีคนมายามอยู่นี่เนาะ แต่แบบนี้แหละป้องกันอยู่บ้านเฮา บ่มียาแบบทันสมัยนี่บ่มี
จบแล้วสิดาวเส้นกลางไปละจำ
ตอนนี้เราก็สิย่างเมื่อแหละเพราะว่าเฮ็ดหัวก็สำเร็จแล้วกันไว้ทางเนาะ เห็นบ่คนที่เขากักไว้อยู่นี่เนาะ ห้ามออกเนาะ
บ่ได้
นี่ หลายคนแล้วอยู่นี่ เขากักไว้เขาห้ามบ่ให้ออก
ยัง
เห็นบ่ รถที่เขามัดเครื่องไว้อันนี้แหละเขาสิออกแต่เขาห้ามบ่ให้ออกเลยเนาะ แต่กลับคืนอีก
เอาโจได้ตา ไหลสูตรเขาจำเต็ม
นี่ กักไว้เลยสองคนนี่
ยี่มวยไปมันจอกละยังดองรถลางยังโจกระตุ้ยไกลกัน
เออ
ไกลกูตะเต็ม
เห็นบ่ รถที่เขามัดเครื่องไว้อันนี้แหละเขาสิออกแต่เขาห้ามบ่ให้ออกเลยเนาะ แต่กลับคืนอีกนี่
เดี๋ยวไปเรายังบ่ยังโจได้ เอาโจได้ตา
กักไว้เลยสองคนนี่
ยี่มวยไปมันจอกละยังดองรถลางยังโจกระตุ้ยไกลกัน ไกลกูตะเต็ม
เตอนนี้ก็เวลา9 โมงเช้าเนาะแต่แดดยังบ่ออกเนาะ ปิดไว้เลยละ บ่ได้ออกเลยมันแต่กลับ เมื่อบ้านเจ้าของ เพราะว่าเขาปิดด่านเรียบร้อยแล้ว มื้อเช้านี่
ยายกระหม่อมจะเหแอ
5-6 คนเลยเขากักไว้เลยเนาะตอนนี้ แล้วก็มาเฮ็ดใหม่ๆนี่นะปิดด่านนี่ ถือได้กักคน5-6 คนเลย ตอนแรกมันจะจัดผู้เวรยาม เขียนป้ายไว้คักแน่เรียบร้อยบัดนี้
เป็นไงก็เป็นไงสายแต่กับเป็นตำรวจอันนี้ทหารแพทย์สายอันนี้ยังมา แข่งจำปาสักก็เป็นไงนู่นมัน14คน ชีวิต
400 ปลาย
ลาวให้400
ปัจจุบันนี่ก็อยู่ลาวเฮานี่ก็
ไงนู่ต่อร้อย
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ
รวม
บ่ฮู้ว่ามันสิหยุดส่ำใดอีกเนาะ จะได้กับทุกคนไม่ต้อง ระมัดระวังนั่นแหละเนาะ รักษาสุขภาพ เนาะ อยู่เฮือนบ่ให้ไปลิ้นหลาย
เอายังอยู่โจ้และยังอยู่บนแล้ว
หลีกเลี่ยงจากพยาธิดังกล่าวนี้ ให้ ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ
ดัง
แต่อยู่บ้านเฮานี่ยังปลอดภัยอยู่ บ่เป็นหยังเนาะ แต่ป้องกันไว้เนาะ บ่ให้คนมาแต่ ในเมืองจะเข้ามาในบ้านนอก เขาก็เลยปิด ด่านไว้
อันจอเซนปินเด่น
รักษาความสะอาดอย่างเร่ง
จอกติกะยัง
แว่งไตจะปนาในกันตับ
ละกายดักแต่แย่เตยได้รวดละเวยังจะเอานก
โอ้ยินเสียงฟ้าฮ้อง ฝนก็สิตก สำหรับบ้านเฮานี่แม่นอยู่เทิงหมดแหละเนาะ โอ้นบ้านไกลๆอยู่แหละ เนาะบิด อันนี้เนี่ยบิดโรงเรียน พาเบิ่งลุ่มเลยบ้านเนาะ นี่แม่นไร่หมู่บ้านบ้านข้อยนี่แหละ เขาจะเฮ็ดไร่นี่แหละ อาชีพชาวไร่
ไรกระนาวมาเดแปดดำเนินแล้วเวิร์ด
ไอ้ทอดเลยจอกตรงนั้นกินเนื้อสรางแล้วกู ก็ดำ50,000
กลับคืนแล้วบัดนี้ เขาบ่ให้ไปแล้ว บ้านข้อยนี่เขาบ่ให้ไปแล้ว เขาก็เลยกลับคืน
ตักถ่ายกินเนอร์นี่
แต่สำหรับคลิปนี้เราก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ต้องขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงระบาดที่ร้ายแรงก็ทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพเนาะ ให้ผ่านพ้นจากพยาธิดังกล่าวนี้เนาะ เอาเนาะขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม